ทำไม StarPass ถึงยังไม่ขึ้น ทำไม ถึง เอ เอฟ เค ฟาร์มไม่ได้แล้ว ผมว่านะ ตอนเนี้ยน่าจะเป็นจุดจบของการฟาร์มแบบสิบ wave ใน Infinite แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันจะมี ระบบใหม่ในการฟาร์ม StarPass ก็คือให้ทำ quest ครับ quest ตรงนี้ quest นั้นจะจะมีปกติจะมีสามอันนะครับ เสร็จแล้วหนึ่ง ก็คือว่าถ้าทำ quest ปุ๊บ อันนี้ถึงจะขึ้นนะครับ ถ้าถ้าลงพวก Infinite พวกอะไรมันจะได้แบบน้อยมากครับ แทบไม่ขึ้นเลย ของผมเลเวลสิบสองเนี่ยแบบ กว่าลงประมาณสองสามตา ผมถึงจะขึ้นมาต่ออีก มันนานมากครับ ก็คือวิธี ในการเพิ่ม StarPass ไปก็คือทำ quest ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเยอะอยู่ในระดับหนึ่ง ก็จะขึ้นมาผมสิบสองใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาประมาณสิบห้าละได้เลย ถ้าขยันทำหน่อย ก็คือ quest ก็จะมีสาม quest นะครับ เออทำเสร็จอันนึงแล้วก็จะมาทุกๆสิบสามชั่วโมง หรือว่าถ้ารู้สึกว่า quest นั้นมันแบบทำแบบแล้วแบบมันทำไม่ได้อะแบบมันยากเกินไป คุณก็กดกากบาทตู้มหายเลยครับ เขาบอก mission จะ be lost นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คืออันนี้ก็คือให้มันให้ชนะไอ้โหมด พี วี พี ผม ไม่อยากทำก็เลยข้ามไปก่อน ก็จะมีหลายอย่างนะครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ละวันแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช่ครับ Code มาใหม่ หนึ่งหมื่นเพชร แล้วก็อีกสิบตัวละคร อี พี แล้วก็ Stardust อีกหนึ่งร้อย code ที่สุดยอดมากครับ ฉลองสองปี All Star Code นี้เลยครับ นี่ครับ Code นี้เลย คุณจะได้มาหนึ่งหมื่นเพชร แล้วก็ไอ้ Stardust อีกหนึ่งร้อยอัน และ อี พี หกดาวอีกสิบตัวนะครับ ผมใช้ไปละ อืม ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ